จ้าไม่
มันจืด
สวัสดีครับ
อยู่อันเด้ มันประดงพวกเป็ดประดงเขาดอง
วันนี้ วันนี้เรามาแก้ไข
กับปันดงกับโลกเก่าอะนะ
เออโลกเก่าโลกคุณดงนั่นแหละ
สวิตช์ลูกลอยนะครับ
ปันดงเลือด
ลงเรือ
สวิตช์ลูกลอยปั๊ม ปั๊มห้อยโข่ง
ยางมันสีแดงอยู่คือนะ
ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ครับ ปั๊มไม่ทำงานนะครับ
มันออกรายการ
ปั๊มไม่ทำงาน
ออกรายการ เบิ่งโหลดในโทรทัศน์
เข้ามาแก้ไข
บอกมีโทรทัศน์อยู่เปิดไปที่ช่องเพลง
คือเปลี่ยนสวิตช์ลูกลอยนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ลูกลอย สวิตช์ลูกลอยควบคุมปั๊มน้ำ
เดี๋ยวมัน
ไอ้ปุ่นน้ำมันมือใดวะตา
ปั๊มห้อยโข่งนะครับ
วันศุกร์
มีสองตัว ต่ออนุกรมกันนะครับ
เป็นมือบ้านเก่ามาใหม่
ตัวหนึ่งกันน้ำล้น ตัวหนึ่งกัน
วันศุกร์หรือวันจันทร์ตาเขามาวันจันทร์
น้ำไม่มีสูบนะครับ
วันจันทร์ที่มาเฮ็ดนะเป็นแต่วันศุกร์
ตามาเขาเขามาที่อำเภอ
อืม
อืมอืมวันจันทร์
มือวันจันทร์จะมาเบิ่งคอยมันเป็นแต่วันศุกร์คอยเอาไม้คมไปเอา เอาไม้คมไปเอาแล้วเอานี่ดันไปเอา ให้เขาใส่ไปก่อนมันพอดีตรงเสาร์อาทิตย์
เปลี่ยนสวิตช์ลูกลอยควบคุม
มันจะเป็นเป็นบัดได้
ระดับน้ำ
สร้างยุทธ
ขึ้น
สร้างไฟเบิ่งให้รุ่นเป็นยังไง
ข้างบนนะครับ
เพิ่นพอดีเพิ่นทำความสะอาดอยู่เนี่ยเม็ด
ป้องกันน้ำล้น
ปั๊บโลดน่ะ
กับป้องกันมอเตอร์ไหม้
มัน มันตกใจเพิ่นพักไม้บ่จักยังไงเลย
โดยการต่อสวิตช์ลูกลอยแบบอนุกรมกันนะครับ
ที่จริงก็ดีดีอยู่
ดีแล้วเนาะ
มันก็ซ่ามันก็ซ่า
อืม
ได้ไป
เปิดใช้งานออโต้ทำงานปกติครับ
ได้
ก็ได้แล้วเนาะ ถ้าบ่ไปผูกขวดบ่ได้มันเนี่ย
เนาะ
เออ
คือมักเป็น
เพราะงั้นจะเอาไปผูกขวดได้เลย
ทำงานปกติครับผม
น้ำก็เป็นยังน้ำลอยองลงองลงขึ้นมามันก็ เบา
สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ กินกระแส สิบสี่ แอมป์
เมื่อคืนนี่เที่ยวสามโลเมื่อคืนนี่นะ
มาเปิดน้ำนี่
เปิดน้ำดิเมื่อเช้านี่คือกัน
กับเปิดไว้ในเด้อ
โอ้ยตายเลยเดี๋ยวเราฮะ
เปิดไว้ในเด้อ คือบอลรถลากใหม่
ทำงานปกติแล้วครับ
เอาทุกเขต
เปลี่ยนสวิตช์ลูกลอยนะครับ
นี่ละเห็นทองมึงเช้านี่ก็ดีมาแกอยู่มึง
สวิตช์ลูกลอย
โอ้รถคันนี้บ่
แล้ว
สรุปคือสวิตช์ลูกลอยชำรุดนะครับเปลี่ยนใหม่ใช้งานได้ปกติ
เป็นมอลาก รถลากใหม่
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ